ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหรูหราที่สุดของโลกยนตรกรรม กับการรีวิว 2026 Rolls-Royce Spectre Coupe สีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่บอกได้เลยว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงจากแบรนด์ผู้ผลิตรถหรูอันดับต้นๆของโลกที่ทุกคนใฝ่ฝันจะได้ครอบครอง ตั้งแต่แรกเห็นคุณจะสัมผัสได้ถึงความสง่างามที่เหนือชั้น สีฟ้าเทอร์ควอยซ์นี้ถูกปรับเฉดให้มีความลึกและเงางามด้วยเทคโนโลยีการพ่นสีแบบหลายชั้นทำให้รถดูเปล่งประกายราวกับอัญมณีเมื่อกระทบแสงแดด ตัวถังถูกออกแบบในสไตล์คูเป้ 2 ประตู เส้นสายบนตัวรถโค้งไหลอย่างนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงและภูมิฐาน กระจังหน้า Phantom Grille อันเป็นเอกลักษณ์ถูกขยายให้เด่นชัด พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมที่ส่องสว่างได้อย่างแม่นยำ ล้ออัลลอยขนาด 23 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความสง่าและรับกับซุ้มล้อขนาดใหญ่ได้อย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะเห็นเส้นคาดตัวถังโค้งรับกับเส้นหลังคาที่ลากไปด้านหลังอย่างยูยาทำให้รถดูเพรียวแต่ยังเต็มไปด้วยพลัง มือจับประตูซ่อนในแนวตัวถังเพื่อความเรียบหรู และเมื่อคุณเดินเข้าใกล้ประตูแบบ coach door หรือที่เรียกว่าประตูตู้กับข้าวก็พร้อมเปิดต้อนรับคุณด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่หาไม่ได้จากรถทั่วไป ด้านท้ายของ Spectre Coupe มาพร้อมไฟท้าย LED ทรงเรขาคณิตและกันชนท้ายที่ซ่อนระบบไฟอย่างประณีต ให้ความรู้สึกสะอาดตาและล้ำสมัย เปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับอีกระดับของความหรูหรา การตกแต่งภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงจากแหล่งผลิตระดับโลก ผ่านการตัดเย็บด้วยมืออย่างประณีต เบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบกระชับร่างกายอย่างนุ่มนวล พร้อมระบบปรับไฟฟ้าแบบหลายทิศทางและฟังก์ชันนวดเพื่อความผ่อนคลาย พื้นที่โดยสารด้านในกว้างขวางแม้จะเป็นรถคูเป้ ระบบไฟภายในแบบ Starlight Headliner ถูกออกแบบพิเศษสำหรับรุ่นนี้ โดยไฟเส้นใยไฟเบอร์ออปติกจำลองดวงดาวเต็มเพดาน เพิ่มบรรยากาศหรูหราราวกับอยู่ใต้ท้องฟ้ายามค่ำ วัสดุภายในยังรวมถึงลายไม้ open pore walnut และอลูมิเนียมขัดเงาที่เรียงตัวอย่างประณีตต่อ แผงควบคุมกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางที่ใช้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบเสียงเป็นของ Bespoke Audio สุดพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงสมจริงราวกับอยู่ในคอนเสิร์ต เครื่องปรับอากาศแบบ 4 โซนควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้พร้อมสัญลักษณ์ RR ที่ลอยอยู่ตรงกลางโดยไม่หมุนตามพวงมาลัย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Rolls-Royce มาถึงเรื่องสมรรถนะ 2026 Rolls-Royce Spectre Coupe ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนให้พละกำลังสูงสุดราว 577 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลกว่า 900 นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในเวลาประมาณ 4.4 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีน้ำหนักตัวเกือบ 3 ตันแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ให้ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งประมาณ 520 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ระบบช่วงล่าง Planar Suspension ถูกออกแบบให้ปรับการทำงานตามสภาพถนนแบบอัตโนมัติ เพื่อความนุ่มนวลในทุกการเดินทาง และยังมีระบบเลี้ยวล้อหลังเพื่อช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในพื้นที่แคบ ระบบความปลอดภัยก็อยู่ในระดับสูงสุด ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน 360 องศา ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติการขับขี่ Spectre Coupe ให้ความรู้สึกที่นิ่งเงียบและมั่นคงราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษ เสียงลมและเสียงถนนแทบไม่เล็ดรอดเข้ามาภายในห้องโดยสาร สำหรับราคาจำหน่ายในตลาดสากลของ Rolls-Royce Spectre Coupe 2026 เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 420,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือราว 15 ล้านบาทไทยแต่ถ้ารวมออปชั่นพิเศษและการตกแต่งแบบสั่งทำเฉพาะ อาจพุ่งไปเกิน 20 ล้านบาทได้อย่างไม่ยากเย็น และด้วยความเป็นโรลส์รอยซ์ลูกค้าสามารถปรับแต่งได้แทบทุกจุดตามความต้องการ ตั้งแต่สีตัวถังลวดลายตะเข็บเบาะไปจนถึงการสลักชื่อเจ้าของบนแผงข้างใน Rolls-Royce Spectre Coupe 2026 สีฟ้าเทอร์ควอยซ์จึงไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นสัญลักษณ์ของสถานะความหรูหราและศิลปะบนท้องถนนที่ไม่มีใครเหมือน มันผสมผสานพลังของเทคโนโลยีไฟฟ้าเข้ากับงานฝีมือดั้งเดิมได้อย่างลงตัว และพร้อมมอบประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่าการขับขี่ทั่วไปอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับความหรูหราที่สุดของโลกยนตรกรรม กับการรีวิว 2026 Rolls-Royce Spectre Coupe สีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่บอกได้เลยว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงจากแบรนด์ผู้ผลิต